สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหลังจากที่หายไปนาน ไม่ได้อัพคลิปมา 1 อาทิตย์ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาต้นตาลเราก็เปิดมาได้ 1 อาทิตย์พอดี ช่วงที่ผ่านมาคือลูกค้าเยอะมาก และปัญหาก็เยอะมากเหมือนกัน ก็เลยต้องจัดการอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งงานในครัวและการจัดเตรียมวัตถุดิบ และระบบจัดการหน้าร้าน ร้านเราจะเปิด 8 โมงถึง 16 นาฬิกานะครับ แต่ผมต้องตื่นมาเตรียมวัตถุดิบตั้งแต่ตี 5 เพราะว่ากว่าจะตั้งหม้อน้ำซุปให้มันร้อนก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ระหว่างที่รอหม้อร้อนผมก็จะไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่น วัตถุดิบทุกอย่างในร้าน เราก็จะทำเองเกือบทั้งหมด เช่น พวกถั่ว พวกกระเทียมเจียว หรือว่ากากหมูที่ขายหน้าร้าน เราก็จะเจียววันละ 10 กิโล ไม่ได้รับใครมานะ เราเจียวเอง ทำให้ลูกค้าได้กินของที่สดใหม่อยู่ตลอด แต่ถ้าช่วงไหนที่ของหมดพร้อมๆ กัน งานก็จะเยอะมากขึ้น บางวันผมก็อยู่ร้าน 3 ถึง 4 ทุ่มเลยกว่าจะได้เข้าบ้าน ข้าวที่ร้านเราก็ใช้ข้าวหอมมะลินะ ลืมบอกไปที่ร้านไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะ มีทั้งข้าวกะเพรา ผัดไทย หมูกรอบคั่วพริกเกลือ หมูทอดกระเทียม รวมไปถึงข้าวผัด มาที่เดียวจบแน่นอนครับ น้ำเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะครับ โหน่งก็จะมาใส่กระดูกที่เตรียมไว้ น้ำซุปแต่ละช่องผมจะใช้กระดูกอยู่ที่ประมาณ 2 กิโล จากนั้นผมก็จะมาใส่หัวเชื้อก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ จะมีหัวเชื้อหมูกับเนื้อนะครับ โหน่งจะต้มแยกหม้อนะครับ หลังจากที่ใส่หัวเชื้อก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จ ผมก็จะไปทำน้ำซุปน้ำใสนะครับ เพื่อจะเอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ร้านของเราก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นนะครับ ก่อนจะใส่น้ำปรุง โหน่งก็จะมาตักฟองออกก่อนนะครับ ระหว่างที่รอน้ำซุปเดือดได้ที่ โหน่งก็จะมาเรียงชามก๋วยเตี๋ยวเรือไว้ก่อน พอเรียงเสร็จโหน่งก็จะมาใส่น้ำปรุงก้นชามนะครับ น้ำปรุงก้นชามมันจะเป็นน้ำปรุงสำเร็จนะครับ ที่โหน่งได้ทำไว้ และมันจะง่ายต่อการใช้งานครับ เพราะแต่ก่อนที่ใช้อะครับ ต้องตวงทีละอย่างว่าใส่น้ำตาลเท่านี้ น้ำส้มเท่านี้ พริกแค่นี้ ทำให้ช้าแล้วก็รสชาติไม่นิ่ง และอีกอย่างพนักงานก็สามารถใช้ได้สะดวกด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงพอดีครับ เนื้อเปื่อยเราก็ได้ที่พอดี ลูกค้าเจ้าแรกก็เข้ามาพอดีเลยครับ จัดก๋วยเตี๋ยวเรือหมูพิเศษ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อชาม 15 บาท ตับลวกแล้วก็หมูลวก ก็จัดไปเลยครับ และโหน่งก็ดีใจมากๆ เลยนะครับ ที่เห็นลูกค้ากินแล้วไม่เหลือเลย ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ทางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาจะพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ